เอาละพี่ซีดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Roblox โหมด Elemental battleground เพราะว่าเราเบื่อที่จะเล่น GTA แล้วนะมันของตกบ่อยเกินนะแล้วก็อยากจะมาทำการระบายอารมณ์กันในเกมนี้ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกว่าวันนี้นี่skizztv มาด้วยนะใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ไม่เปลี่ยนชื่อไปในเกมอ่ะแม่งก็อยากจะบอกนะเกมนี้ก็คือตอนแรกกับพี่พีนี่คือเลเวลเท่าผมเลยนะคือเลเวลเท่ากันเลยเว้ยแล้วก็ทุกอย่างแบบแม่งเก่งเท่ากันเลยแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ตรงที่ว่าพี่พีถูกแฮ็ก
ใช่
ID Roblox แล้วก็เลยกลับไปเป็นเลเวล7กลับไปเป็นสามัญชนไงพี่เกิดชาตินี้พี่เทพไปวะ เฮ้ยไหนๆพวกมึงก็เลเวลน้อยๆกันนะกูก็อยากให้พวกเองมารุมจักรพรรดิเป็นบนผู้นี้เลยนะเข้ามาได้เลยคาคาเตโคยใครเข้ามาก่อนเลยฮะมาเลย
เอาไปเก็บไป
ไหน
เอามือใหม่เอามือใหม่ไป
ไอ้หน้าไหนมันอยากจะเข้ามาวะ ฮะไอตัวไหนวะไอ้นั่นปะไอตัวนั้นปะในยิงระยะไกลเลยไอ้เข้ามาใกล้ๆดิ พวกอันนี้มันเวทมนต์อะไรวะเวทมนต์ fireball เหรอวะฮะเวทมนต์ fireball หรือเปล่าวะหายตัว
โว้
ไอ้เบเกตสที่ไหนกันเล่า
โดนละ
ไอ้เหี้ยskizztv วิ่งช้าจัง เล็กวิ่ง
อยู่ไหนเนี่ย
โอ้เอาไปเก็บไปแล้ว
ปั่นขี้
กูแหลกแล้ว
ปั่นขี้
เฮ้ยเลยแต่หัวเฮ้ยเลยแต่หัว
โอ้
โว้
ไม่ได้มันเป็นบนอะไรทำไมยิงไม่โดนเลยเนี่ยใช้พลังเต็มที่ของแกแล้วเหรอไอ้น้อง
โน
ใช้พลังเต็มที่แล้วเหรอฮะพวกมึงอ่ะ
มีแค่นี้มีให้แค่นี้
หลบหลีกแทรกซึม
หลบ ถ้าไม่ตาย
ทำไมตาย
ยิงยิง
เอาอย่าเอาจักรพรรดิเวทมนต์ผู้นี้
อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนอะหายตัวหายตัว
เฮ้ยชนะ
โอ้โน
สไปเดอร์แมนโอ้
โดนขี่
รอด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 ไปเก็บช่วยด้วย
ปีกระชาก
ปืนกล
หนีกัน
หนีไปไหนวะ หนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหนโอนหลบหลีก
ยิงยิงเขาไปยิงเขา
ลูกไฟยักษ์ลูกไฟยักษ์
โอ้ยจะตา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 ย
ยิ
หายตัว
งยิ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 งถ้าไม่ตายเอาไม่อยู่ไหน
เข้าไปแล้ว
ไม่เกิดไม่เกิดไม่อยู่ไหน
ไปแย่แล้วจะมีคนหนึ่งโดนขังเนี่ย
อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนเหี้ยกูตายกูตายไปแล้ว
เอาเลย
กูตายไปแล้วเหี้ยตายคาล่องหนนั่นแหละ
กูจะวิ่งไปถึงมัน stamina กูแทบหมด กระจอกได้ดี
สถานะมังกรวารี
เฮ้ย
ตามเมาส์ไม่จะตามเมาส์ไม่เกตขยับเมาส์ดีๆอ่ะ
ขยับไม่เป็น
โอ้ไอพวกใช้เวทมนต์แบบโง่ๆนี่มันก็จะใช้แบบนี้นะ มันต้องประมาณนี้แหละนะ ขี้เกือบแตกแล้วน้อง
ลมหมุน โดนอะไร
ขี้แตก
โอ้
มึงเสียงโคตรดังอะไรเงี้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วกูคงได้เวลาเปลี่ยนเวทมนต์แล้วล่ะนะเดี๋ยวหาอะไรสนุกๆเล่นดีกว่าวะ
ผมอยากเห็นเวทลวงตา
อะไรคือเวทลวงตากูไม่มี
อิลูชัน
เวทลวงตาอะไรทั้งนั้นแหละ ใครคือเวทลวงตาวะ
มันมี illusion อยู่เวทลวงตา
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ Arcane Guardian
โอเคโอเค
แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้ว Arcane Guardian
เราเวทสร้างสรรค์นี่คือไอ creation เนี่ยสตอรี่
มันเป็นเรื่องใหม่
Arcane Guardian
โอ้
โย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 อ๋อมันเป็นอย่างนี้ Arcane Guardian นะ
โอ้ย
คาถาเพลิงลูกไฟยักษ์สามลูกซ้อน
เราเปิดไปอะ
โอ้ยลูก30
เฮ้ยกูเดินไม่ได้กูเดินไม่ได้ทำไมกูบักกูเดินไม่ได้กดไงอะ
ก็มึงเดินอยู่นี่
ไม่กู spacebar ได้อย่างเดียว
ถ้าไม้ตาย
ไอ้เหี้ยดิ
ฐานะมังกรวารี
ไอ้พวกเหี้ยดิ
ฐานะมังกรวารี
เอาเลยเอา ไม่ไปไหน กากจัง ยิงศพ
ไอ้สัตว์กูรีเกมแป๊บเฮ้ยนี่ระหว่างที่กูไม่อยู่เมื่อกี้ค้างมึงปั๊มเวลถึงขนาดนี้แล้วเหรอ ไอ้พวกเวนกูมาแล้วจักรพรรดิเวทมนต์ตัวจริงกำลังกลับบ้านด้วยโง่เอ้ยตายก่อนเลยมึงไอ้เปรตไอ้
มันถึงจะตายเลย
กูไปละ
หายตัวแยกล่าง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนตัวจริงไหนตัวจริง
โอ้มีตัวจริงอยู่ตรงไหนเนี่ยลิปเปอร์
ตรงนี้ อุนติ
โอ้
อะไรอะไรอะไรมันจะ ulti อะไร ulti อะไรไอ้เปรต
อะไรมึงอะไรกูไปละเราไม่ได้แมนอ้าว ไปจะเสีย
ไอ้พวกมีพลังเวทน้อยๆนี่มันน่าเบื่อจริงๆเลยว่ะ
ลมหมุน ไอ้เบย์มันจะตายละ รอมันโอ้
โอ้
เฮ้ยเชี่ยกูจะตายได้ยังไงกันจักรพรรดิ
ลมหมุน
หัวโลนหัวโลน
สำเร็จมาเกมสำเร็จลมมัน
หัวโลนเลย
ไอ้พวกเหี้ยนี่ทีนี้ก็สามัคคีกันจังวะพวกมึงเนี่ยฮะ ไอ้พวกเหี้ยนี่เหมือนจะยิงมาได้ตลอดเวลาเลยวะ มึงดูมันเล่นแต่ละตัว
ไอเรายิงแล้วเขา safe zone ยิงแล้วเขา safe zone
โอ้
โอ้โห
ยวิ่งตาย
เจ็บเปล่าเจ็บปะล่ะ
รอ
จะตาย
ตายตาย
จะตายจะตายมีคนตายยิ้มไปเกตมึงเอาไงวะ มึงตั้งหากเลยเปรต
โอ้
ให้โดนหลอก
กูเล็งมึงเว้ยแต่ว่ามึงสามารถมาเข้าร่วมจักรพรรดิเวทมนต์เพื่อลบล้างเบเกตได้นะ
ไม่
จริงเหรอกูพลังเก่งขนาดนี้มึงไม่เข้าร่วมกูจริงดิ
นี่เก่งเหรอ
เอาหนึ่งหนึ่งไหม กล้าปะ
นั่นเหี้ย
หนึ่งหนึ่งก็แตก
ตลกอะ
เออเบเกต พี่ว่าน้องสมควรแล้วล่ะจริงๆนะสมควรที่จะมาอยู่ปาร์ตี้พี่ไว้เบเกต
โอ้เอ็กเซมเลย
กูไม่ออกไป กูไม่ออกไปกูไม่ออกไปกูอยู่เนี่ย
มาดิพี่เอ้ามึงแน่จริงมึงหนึ่งหนึ่งกับน้องกูไหมอ่ะ
ไม่แน่จริง
แน่จริงดิพี่อย่าโอ้มึงเล่นเกมนี้มาเยอะแล้วใช่ไหมเบเกต
ไม่แน่จริง นี่หนึ่งหนึ่งกูให้3ตัวเลย3เบเกต
โอ้
เบเกตลุยดิน้องลูกคมมันดิ
ได้เลยได้เลยมึงคอยดูกู
โอเค
อ่ะเดี๋ยวกูจะดูห่างๆเลยกูจะดูห่างๆเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วมึงเรียบร้อย
โอ้
กระถาทำมังกร
เอาขามาแล้วโอ้โห
ไอ้โดนไปเกตลูกคมแน่มึง
เขาจะเข้า safe zone เลย
ไม่เข้า ควันพิเศษ
โอ้ โห
ควันไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกี้กอง เอาไม่ยิงกูไปเกตตายแล้ว
ลงมาอีกทีเขาตายเลย
กูเห็นมันเต้ดีท่ามึงอ่ะ
เนี่ย ลมหมุน
ไอ้พวกเหี้ยนี่มีเวทอยู่แค่นี้จริงๆด้วย พวกมึงมีแค่เวทแค่นี้จริงๆด้วย
ตรงขี้ลืมจังวะ
ไอ้มึงแบบ
หนึ่งหนึ่งดิ
มึงไม่ต้องอันตีดิ
โอ้
ห้ามันตีเลย
ห้ามอันตีเลยเอาเปล่าเอาเปล่าเบเกตกด
เล่นแบบไม่อันติเลย
reset ตัวละครเลย
มันสู้กูไม่ได้ไปเกตอ่ะ
โอ้
มึงรู้ได้ไงยังไม่วัดกันก่อนห้ามใช้ถ้าไม่ตายเดี๋ยววัดกันเดี๋ยวก็รู้เอา
อยู่เลยนะ
มาเลยมากลางสนามเลยพวกมึงอ่ะมา
ไม่
เร็วอย่าขี้ขาดเร็วน้องมาแล้วเนี่ยน้องใจใจเนี่ยโอ้เบเกตอายุน้อยกว่ามึงอีกนะ
โอเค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 กูไปเลยแหละ
เบเก ตมาแล้วเนี่ยไหนมึงอยู่ไหน
กูไปเลยแหละ
เขาอยู่ตรงนู้นนะข้างหน้าเลย
เอามาลงมาลงมา
ไป ก็กำลังไปเนี่ยใจเย็นๆ
ไอ้เชี่ยนี่มันเล่นลิ้นว่ะโกนตีนว่ะ
ซื้อ skill ใหม่อยู่
เวทไฟ
เขามาปะทะกันในสนามมาปะทะกันในสนามดิ
ให้เหมือนลูกออสเลยนะ ลูกออส ยิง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 เต้มันพยายามจะเข้าหากูมันจะ พายุหมุนใส่กู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแล้วเบเกตโดนทันทีระวังพายุหมุนนะเบเกตเอาแล้วมา
ไป
เอา
ปัดใส่กูนะ
ไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้ ลูกออส
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสู้เบเกตไม่ได้เฮ้ย
เออ
โอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้ย โอ้ยแย่แล้วเบเกตแย่แล้ว
ออส
<laughs> ไอพี่ step มันดี step มันดี
เฮ้ยโดนกูลูกออดเฮ้ยมันเจาะทะลุด้วยอ่ะ
โอ้ลูกออส
เบเกตเบเกตจะแพ้ไม่ได้
เฮ้ยไม่ออกแล้วไม่ออกแล้ว
เบเกตจะแพ้ไม่ได้นะเบเกต
โอ้ stamina ไม่มี
ลูกออด
ระวังลูกออนระวังตาลูกออนมัน
ไม่ตายเลยออด
โอ้ยแย่แล้วพี่แย่โอ้แย่โอ้ แย่แล้วแย่แล้วพี่ แย่แล้วพี่แย่แล้ว
ก็บอกเลย
เบเกต
โอ้จะตายแล้ว
ยิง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 โอ้โหหลบได้
เบเก ต
สไปเดอร์แมนหลบ
โอ้ป้าเทคนิคอะไรกันเบเกต
ไปหมุน
เอว
โอ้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 หลบหลีกดูน้องหลบหลีก
โอ้
step หลบหลีก
ไม่ได้ยิงมาดิ
ไม่มี stamina หมดแล้ว
ไอ้อ๋อกูยิงไปไหน
แล้วเอาไปเกตทำอะไรสักอย่างทำอะไรสักอย่าง
เฮ้ย กรอบ
ไม่มี stamina หมดแล้ว
จังหวะนี้แหละ
โอ้ยเชี่ยละแย่แล้ว
โอ้
จะตายแล้วจะตายแล้วกากจริงๆกากจริงๆโอ้โหตาย
เบเกตลูกศิษ ย์กูจะแพ้ลูกศิษย์กูจะแพ้ได้ไง เบเกตสู้ๆ
stamina ผมจะหมดแล้ว
ไปดึงมา
เฮ้ย
ยิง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  ตาย
เบเกต
stamina หมด
ไอต่อไปลูกอ่อน
stamina หมด
ไม่ต้องกลัวน้องคนต่อไปเป็นพี่เอง
ไม่ออกไปละ
ทำไมอ่ะออกมาดิ
กูกลัวมึง
ไม่ในฐานะที่มึงชนะลูกศิษย์กูแล้วมึงจะได้รับเกียรติในการมาฆ่ากูเว้ย
ฐานะอะไรมั่ว
ถ้ามึงฆ่าลูกศิษย์ได้แล้วมึงต้องเจอบอสด้วยกูเป็นบอส
เป็นบอสเลย
ลงมาเร็วลงมาสู้กับบอสเร็วมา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 ไอ้หนุ่ม
ซุปเปอร์ไซย่า
ต้องชาร์จ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ก็ว่าไป
Lightning
โอ้กูโคตรถึกเลยอ่ะ
Lightning Flash ที่มันว่าอลังการไหมวะจะ Lightning Flash ไปหา Lightning Flash ทำไมเป็นแค่นี้เองวะ
Learning Flash
โอ้ยขยับไม่ได้
ดูการ์ตูน มากไปป่ะมึงอ่ะ
Lightning Flash ไอ้เหี้ยนั่นไม่ออกไอ้สัส พูดได้ก็เหี้ยอะไรเหี้ยดิ
โอ้
โคตรแรง
โอ้ยธนูปริศนา
เขาชาร์จกระสุนเลย
โอ้ย
ตายเลย
เจอธนูดีไวแล้วเจอเข้าไป
พายุ
โอ้
ถ้ากูแค่นี้ขอโทษ
ลาก่อนไปตุ้งติ้ง
กดกัน โมไม่ตายโอ้
แน่จริงมึงกันสิ่งนี้ได้ไหมวะ
ยิงเข้ามา ตายให้10 บาท
โอ้ไม่ตาย เอาไม่ตายก็แย่ตัวแตก
อะไร โอเคไม่สิ้นไปเก่งก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็เกม Elemental Battleground Roblox ของเรานะก็อยากจะบอกว่ามันเป็นเกมที่แบบว่าทำให้เราเหงื่อแตกได้เหมือนกันนะไม่อยากจะเชื่อเลยเกมนี้ <sighs> ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบขำๆกันนะครับแล้วนานๆทีมาเล่นเกมอย่างนี้นะเพราะว่า GTA เราก็ยังขาดสปอนเซอร์อยู่ใช่ไหมพี่ฮะ
ใช่
ก็สำหรับใครที่อยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้กับเราที่อยากจะแบบว่ามีพวกบาซูก้าแบบติดตามแบบว่าขนหน้าแข้งไม่ร่วงให้ตลอดเวลาอะไรประมาณนั้นก็สามารถติดต่อมาก็ได้นะสามารถติดต่อพี่พีได้นะเดี๋ยวพี่พีก็จะยินดีต้อนรับเลยใช่ไหมพี่ <laughs> ก็สำหรับใครนะครับที่มากดแรกนะใครบาบูมิซิเล่นไปกิจตะขอบุญขอบใจกับไปแต่ thank you น่าจุดด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นก็สามารถดูได้ในรายการ opz TV หรือ channel เราสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย